คลิปนี้ครับเป็นแนวทางฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์ประจำวันนี้ครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเจ๊ฟองเบียร์ ให้เน้นเน้นรอบปกติพิเศษและ วี ไอ พี นะครับขออนุญาตทึบอ่า ครับเจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดที่สองนะครับวิ่งวิ่งรูดที่สอง สองตัวมีสอง ห้า สอง หก สอง สาม เม็ดเดียว สอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็สามตัว แปด สอง เก้า เก้า สอง เจ็ด ครับย้ำอีกเทื่อนึงโปรดฟังอีกครั้งวิ่งรูดสอง สองตัว สอง ห้า สอง หก สอง สาม เม็ดเดียว สอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ และสามตัว แปด สอง เก้า และ เก้า สอง เจ็ด ครับพี่น้องเอ้ยเอา ให้มันเป็นความมวลซืนครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ